สวัสดีครับ คุณอยู่กับเซียนล้มโต๊ะช่องทางที่เปรียบเหมือนเพื่อนช่วยคิดวิเคราะห์บอล คลิปนี้เรามาสรุปแนวทางหน้าช่อง YouTube ของวันศุกร์ที่ สิบห้า กันยายนกันครับ คู่ วี พี ของเราไม่มาตามนัด paris saint germain ดันแพ้นีส สองต่อสาม เราชี้ให้อยู่เจ้าถิ่น สิ้นชื่อคาบ้านซะอย่างนั้น อุบัติเหตุลูกหนังครับ แต่ว่าคู่อื่นเนี่ยบวกเต็มๆนะครับ เพียบเลยอย่างเช่น เอสเตลล่าที่แพ้ปอร์โต้ศูนย์ต่อหนึ่ง เราชี้ให้รองเจ้าบ้าน หนึ่งจุดห้า บวกเต็มกราฟครับคู่นี้ ต่อในคู่ Bayern Munich เสมอกับเลเวอร์คูเซ่นสองต่อสอง เซียนล้มโต๊ะ ชี้ให้รองห้างขายยาที่ หนึ่งจุดศูนย์ บวกเต็มข้อ และต่อในคู่เดอร์รี่ซิตี้ครับ เปิดบ้านเสมอกับแชมร็อกโรเวอร์ หนึ่งต่อหนึ่ง เราแนะนำให้รองทีมเยือนที่ ศูนย์จุดสองห้า กินครึ่งครับผม ปิดท้ายในคู่เซาท์แฮมป์ตันที่แพ้เลสเตอร์ไป หนึ่งต่อสี่ เราชี้ชัดครับคู่นี้ว่าให้รองเลสเตอร์ที่ราคาเสมอ บวกเต็มๆตามสูตร เห็นไหมครับว่าทีมงานเซียนล้มโต๊ะคัดสรรแนวทางให้บวกกันทุกวัน อย่าลืมนะครับ ใครอยากได้แนวทางวิเคราะห์บอลคู่ วี พี กับเซียนล้มโต๊ะ กดติดตามช่องไว้เลยครับ จะได้ไม่พลาด เรามีแนวทางเป็นตัวเลือกให้ท่านทุกวันครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดี